ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทีมงานฮะ ชาวรถบรรทุก แล้วก็พี่ๆที่ ชอบบรรยากาศ บ้านๆเหมือนเดิมฮะ นี่ก็อยู่ช่วงถนน จาก จังหวัดสุรินทร์ไปจังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ะก็ทำงานวนไปให้ชมบรรยากาศตอนเช้าเหมือนเดิมครับ นี่พี่สวยๆฮะ เขียวขจีทั้งนั้นครับ นาข้าว นี่ฮะ ดูครับพี่ๆสุดยอดสุดยอด ทักทายตอนเช้าฮะ นี่ครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ทางไกลเนาะ นี่บรรยากาศเป็นไงครับ ซื้อพวงมาลัยอยู่อำเภอประโคนชัยเมื่อเช้านะครับตอนเช้าๆเลย เดินทางกันครับวันนี้ก็ จะไปอ่า ข้างหน้าจะเป็นอำเภอศรีขอห้วยทับทันมีผ่านยางชุมน้อยเนาะแล้วจะไปเลี้ยวแยกส้มปล่อยน้อยบอกเขาเรียกประมาณนี้นะครับพี่ เดี๋ยวรอรถหลังไปครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิม อยู่แถบอีสานเราแล้วเนาะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านครับ นี่ครับ กำลังเดินทางไปคนเดียวเหมือนเดิมครับ รอบนี้ไปขึ้นงานที่อำเภอม่วงสามสิบนะครับ ผมจะวิ่งเส้นทางเขื่องในนะพี่ ก็จะเขื่องในยังไงก็นี่ฮะออกจากสุรินทร์สุรินทร์ศรีสะเกษไปอ่า ไป ไปยางชุมน้อยนะพี่เนาะยางชุมน้อยเขื่องในแล้วก็จะเป็นเส้นลัดหมู่บ้านนะเป็นถนนคอนกรีตแต่ก็รถบรรทุกวิ่งได้นะ ค่อยๆไปครับ ใช้ความเร็วไม่เยอะครับพี่นี่แค่นี้เองครับเหมือนเดิมครับความเร็วอยู่แค่นี้นะฮะ ห้าสิบ นิดๆไม่ถึงด้วยซ้ำฮะ ก็ไปเรื่อยๆครับ รถเรารถเฟืองช้านะฮะ ไอ้หนุ่มเฟืองช้าเดินทางหากินเหมือนเดิมครับพี่ เหนื่อยก็พักครับเหมือนเดิมฮะเนี่ยบรรยากาศ เมื่อคืนก็จอดนอนอยู่ที่ แถวอำเภอโนนดินแดงนะฮะออกจากตัวอำเภอโนนดินแดงหันหัวมาทางอำเภอละหารทรายครับ จะเป็นที่ยูเทิร์นนะฮะคนรถขับรถบรรทุกที่ไหนว่างจอดได้สะดวกมีไฟสว่างสว่างหน่อยเราก็จะจอดพักตรงนั้นครับ นี่แหละฮะชีวิตคนขับรถบรรทุกครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่นะฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านๆนะพี่เนาะ นี่ครับบรรยากาศนี่ทุ่งนาเขียวขจีครับใครที่อยู่เมืองกรุงเนาะทำงานก็คงจะคิดถึงบ้านกันหลายๆท่านเนาะนี่เก็บเอาบรรยากาศมาฝากนะพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ก็เป็นอ่าวิดีโอบ้านๆเนาะฝากเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเด้อขอบพระคุณมากๆนะ ขอบพระคุณไว้ก่อน นี่ครับ จะประมาณนี้ถนนสองเลนบ้านเฮานะฮะ ช่วงเกี่ยวข้าวเดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากถ้าได้มาจ่ายงานมาทางนี้เดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอเกี่ยวกับบรรยากาศทุ่งนาน้อยๆของเรานะพี่น้องเนาะ นี่แหละฮะ บรรยากาศการเดินทางก็ไม่ได้มีอะไรพี่ถนนก็ทั่วไปแต่ที่เอามาให้ดูคือบรรยากาศสองฝั่งทางซ้ายขวานะครับพี่นะ นี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ คนที่อยู่ พูดง่ายคนที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็ต้องมีคิดถึงบ้านกันบ้างแหละเนาะพี่เนาะ นี่ฮะ ทางข้างหน้าตรวจจับความเร็วผมกลัวจะตรวจจับความช้าวิ่งช้าไปจะโดนเขาด่า ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆฮะ ว่าพี่แถวนี้ข้าวเขาดีเนาะ ดูสิโอ้โหอันนี้เขาตัดใบหรือเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะลูกชาวนาไปทำมาหากินอยู่แถวกรุงเทพครับเศรษฐกิจอะไรก็ต้องจำใจจากบ้านจากเมืองไปนะพี่เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ เก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝากเหมือนเดิมครับนี่ครับนี่ฮะ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ แต่ละวันพันกว่าเรื่องเขาว่านะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านนะครับเนาะ ผมก็ไปต้องแนวต้องแนวตามภาษาผมนี่แหละพี่เอ้ย ก็จะมีรถวิ่งบ้างเป็นปะปลายเพราะเป็นถนนสองเลนก็จะสวนทางกันไปกันมาแต่ไหลทางกว้างแล้วพี่นะ สบายสบายครับถนน นี่ฮะโอ้แถวนี้มีเต็นท์รถด้วยนะพี่เออไม่ธรรมดานะมีกับทุกอำเภอเลยทุกวันนี้ ก็ นี่ฮะบรรยากาศ นี่ทางเข้านาหรือเปล่าทำไมปักธงอะไรวะนี่ ครับ ก็ พี่ๆชาวรถบรรทุกก็วิ่งสวนกันบางท่านก็หันหลังกลับไปก็ไปขึ้นหินที่จังหวัดสุรินทร์กันเนาะ แถวอะไรนะ พนมสวายบอกเขาเรียกผมก็เคยได้มีโอกาสได้ไป ไปใส่หินเหมือนกันสมัยก่อนเนาะอ่ามุ่งเจริญบ้างอันนี้บ้าง ตอนนี้ก็ถึงตัวแถวเขตอำเภอศรีขอรภูมินะพี่ๆนะ นี่ครับบรรยากาศเนี่ยสุดยอดเลยพี่ อยู่ที่นิเวอร์ ครับก็ทำมาหากินกันไปเนี่ยดูครับพี่ๆเต็นท์รถเยอะนะแถวนี้นะ นี่ไม่ธรรมดานะเจริญนะบ้านเราอีสานบ้านเรานี่ไม่ธรรมดานะพี่นะ นี่ครับใครว่าอีสานแรงมาดูพี่ อาจจะ การเงินอาจจะไม่เยอะเหมือนเขาแต่ยอมรับว่าอีสานเรารวยน้ำใจแน่นอนครับพี่ๆ นี่ฮะ โอ้นี่จอดพักรถเข้าบ้านเลยโอ้ถนนแกแข็งดีเนาะ อยู่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าบ้านเราแต่ว่าบางทีมันก็อย่างที่ว่าแล้วพี่บางคนก็ต้องจำใจจากบ้านเมือง อย่างผมนี่ก็ไม่ได้อยู่วิ่งผ่านบ้านเลยนะพี่อยู่คนละเขตกันเลยนะบ้านผมอยู่เขตถนนสองศูนย์สองนะพี่เนาะผมวิ่งมาอยู่นี่ถนนยี่สิบสี่ สองสองหกกันเลยพี่ ห่างกันคนละโยชน์เลยนะแต่ก็พอได้โทรหาคุณแม่นะพี่เนาะ กำลังใจที่ดีก็คนที่อยู่ในครอบครัวเราเนี่ยแหละพี่เอ้ย นี่แหละครับ นี่แหละฮะ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศนี่รถป้ายแดงแซงไปเลยครับพี่ยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกันครับ แต่รู้ว่ารถใหม่แน่นอนแดงจึงเครื่องเลยป้ายแดงเสียวฮะทะเบียนแปดหนึ่งหนึ่งนะพี่นะ <laughs> เผื่อใครถูกหวยลงท้ายสามตัวถูกหวยก็ ทักมาฝากแล้วกันให้คนกดไลค์กดแชร์เยอะๆ <laughs> นี่ครับ ข้างหน้าตรวจจับความเร็วนะฮะพี่ครับ ก็จะเป็นถนนสองเลนอ่ะแอบนิดนึงรถแซงมาก็แอบอ่าสบายสบายครับไปกันได้นะพี่เนาะ เห็นแล้วฮะ อ่านี่ ข้าวเริ่มเขาเรียกอะไรนะตั้งต้นบอกผมก็ไม่มีความรู้เหมือนกันพี่ อ่าสิงใหญ่แซงไปฮะสิงรถบรรทุกเหมือนกันพี่ รถเดียวฮะ สายด่วน ทะเบียนเพชรบุรี บางท่านก็เป็นเจ้าของรถเองนะพี่หากินก็ ใส่แป้งไปบ้างใส่ ข้าวใส่ไม้ขากลับก็ปูนบ้างอะไรบ้างปุ๋ยบ้างพอได้อยู่พอได้เล็มกันนะพี่เนาะ นี่นะฮะบรรยากาศ อีสานบ้านเราเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวผมก็ขอเดินทางต่อแล้วกันครับพี่ก็ทักทายกันนะพี่เนาะ ไปมีความสุขในการทำงานแล้วพี่สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่คนกดติดตามนะพี่เนาะดูไม่กี่คนก็ขอบพระคุณมากๆนะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านครับหน้าที่การงานแข็งแรงนะพี่เนาะหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าร่างกายสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับคลิปนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ